ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขุสุขคนค่ะ ทุกกรรมทุกฝ่ายค่ะค่ะมื้อนี้ปุ๋ยปทุมราช Channel ค่ะ มาพบพ้อพี่น้องคือเก่าเนาะค่ะค่ะมื้อนี้ก็เป็นเวลายามแลงเนาะค่ะ หลังจากเลิกงานค่ะค่ะมื้อนี้ปุ๋ยสิพาพี่น้องเฮามากินตำบักหวายค่ะ บักหวายก็เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ของมักค่ะ ของมักของแซ่บปุ๋ยมักมักตัวค่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมความงามนะคะ ของหมากหวายค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ พี่น้องผู้ใดเคยกินในบ่น้อ มันสิมีรสฝาดๆค่ะ แต่เฮาก็ต้องมีส้มตัดมันจั่งสิแซ่บค่ะ มีหยังแหน่ อาทิเช่นนะคะ อันนี้จะเป็น หัวข่าค่ะ เอาไว้ใส่นี่แหละค่ะ ต้องใส่ค่ะให้มันตัดกันเนาะ มีพริกสดเนาะ แล้วก็มีมะเขือคืนค่ะ มีหน่วยสุกแน่หน่วยดิบแน่ผสมผสานกันไปค่ะพี่น้อง พร้อมทั้งขาดไม่ได้เลยค่ะ คือบักขามค่ะบักขาม เดี๋ยวเราก็สิได้ตำสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ รอชมนะคะ ค่ะสำหรับเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี ปลาแดกค่ะ นี่ปุ๋ยใส่ของ แม่บุญล้ำค่ะ โปรโมทให้เพื่อนนำค่ะ <laughs> ส่วนน้ำปลานะคะ ทิพรสค่ะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะ โอ้ อายิโนโมโตะอายิโนโมโตะค่ะ ชูรสค่ะพี่น้องชูรสค่ะใส่หลายแซ่บหลายค่ะอย่าใส่หลายเดี๋ยวผมสิหล่น อย่าให้มันเกินขนาด <laughs> ค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะปลาแดกทำเองเลยนะคะ นี่ปลาแดกตำแม่เฮ็ดเองค่ะเดี๋ยวเราก็สิได้มาใส่ผสมผสานกันเนาะอันนี้ปลาแดกตอนอันเป็นอันของแม่บุญล้ำน่ะจะเป็นปลาแดกน้ำนะคะพี่น้องเอาสมกัน จักเล็กจักหน่อย ค่ะสากกระเบือพร้อมค่ะสากกระเบือ ล่างเกลี้ยงๆล่างร้อนๆค่ะ ค่ะส่วนนี้ก็เป็นครกเปล่านะคะครกเปล่าค่ะไม่มีอะไรนะคะจกดูได้ค่ะสุดปานจกครก ครกค่ะ เดี๋ยวปุ้ยกะสิ ตำสุพี่สุน้องเบิ่งกันแล้วกันค่ะโอ้โอ้โอ้ ก่อนอื่นค่ะ ต้องใส่พริกเสียก่อนค่ะอันดับแรกเราใส่พริกก่อนนะคะ ตามความต้องการเฮานะคะอยากกินเผ็ดก็ใส่หลาย สำหรับปุ๋ย บ่มักเผ็ดปานใดค่ะเดี๋ยวปิดขวดมาพริกก่อนค่ะ ตอนนี้กำลังปิดขวดอยู่เนาะค่ะเนาะ ใจเย็นๆนะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไปในครกเลยนะคะ ใส่ลงไป ปิดกวนออกค่ะพี่น้อง ใส่ไป สากกระเบือตำลงไปค่ะ โอ้ย มันจะฟงกับตา ตำบักพริก ตำมะขามค่ะ มะขามเป็นหน่วยนี่เฮาก็เอามาบิดบิดบิด มันเป็นขอๆ มันจั่งตำง่ายค่ะ โขลกไปเรื่อยๆ ค่ะ จนว่ามันแหลกละ พี่น้องขา พี่น้องขา เฮาก็สิเอาหมากหวายใส่ค่ะ แบบว่าบ่ต้องเด็ดออกจากพวงมันนะคะ ใส่มันเบิดเลย มันจั่งบ่ฟงค่ะ เด้อ กูสิใส่สู่เบิ่ง ถิ่มลงไป นี่ ถิ่มลงไปโลดค่ะ บัดยามเฮาตำ เฮา มันขูออกจากอันหน่วยมันซะก่อน เฮาก็จั่ง เฮาจั่งเอากลางมันออกอะนะพี่น้อง เข้าไปเลยนี่ค่ะ ถิ่มลงไป เอา <laughs> ถิ่มพาดคุก โอ้ย พี่น้อง ลืมใส่ข่า ใส่ข่าก่อน ตำค่ะ โอ้ย ยุงกะหลายพี่น้อง นี่มันจะเป็นแบบนี้ ตำให้มันออกจากกลางมันพี่น้อง เดี๋ยวบักเขือคืนเราจะมาใส่ทีหลังนะคะ นี่คือเป็นกลางจังซี่ค่ะ เอาออก หมากมันคูแล้วจังซี่เนาะ ก็ออก
นี่ตัวน้อย
นี่พี่น้อง เฮาก็เอากลางมันออก มันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หลอนแกกแซกค่ะพี่น้อง พี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ
โอ้ย ยุ่งยุ่งยุ่ง
ข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บๆ เรียบร้อยค่ะ ขออัน ก็คืนค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือตำ เฮาตำแหลกแล้ว เดี๋ยวปุ๋ยสิเอาให้เบิ่ง เห็นอยู่บ่น้อพี่น้อง โอ้ย มันคือมืดแท้ล่ะ บ่เห็นแล้วเนาะ เบิ่งสิเอาไฟเยียงสู่เบิ่ง ตอนนี้อยู่มุมมืดค่ะ เปิดไฟก่อน นี่พี่น้องคะ พี่น้องคะ อ้าว นี่แหลกแล้วพี่น้อง ของแท้ค่ะ เดี๋ยวเราก็สิมาปรุงกันเด้อค่ะบัดนี้
ใช่หรอ
นี่ค่ะ บักเขือคืนค่ะ เขือคืน บักเขือคืน เอามาใส่ค่ะ ใส่ลงไปในนี่
ค่ะเด็ก
ข่าใส่แล้วค่ะ ยอกอีก ตำอีกเทื่อค่ะ ตำ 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 โขลกสับลงไปค่ะ ขั้นตอนปรุงนะคะ บาดนี้ ก่อนอื่นเราต้องใส่ชูรสค่ะ ได้ไปบ่ปะ บ่หลายดอก ชูรสเสร็จแล้วนะคะ ใส่แล้ว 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 ชูรส ใส่น้ำปลาพี่น้อง น้ำปลาค่ะ ที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ ใส่ลงไป ปลาแดกค่ะ ปลาแดก พี่น้อง ปลาแดก เขย่าก่อน ใส่ปลาแดกตอนค่ะบัดนี้ หลายปลาแดกเนาะ จะเอ ใส่ลงไปเลย ใส่ตอนมันนำค่ะ มันจั่งได้จ้ำ เดี๋ยวเราก็มาตำอีก ให้มันเข้ากันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันค่ะ น่าอร่อยจังเลย ฟังเสียงตำก็ฮู้แล้วค่ะว่าแซ่บบ่แซ่บ ขนาดนี้แล้ว สุดยอด สุดยอด
อ้าวหมูหิวน้ำ ถึงบ่น้อ
ค่ะพี่น้องค่ะ
บ่ถึงน่ะ พี่มาพี่ก็ได้พี่ นี่หอดเรื่อง นี่ มากินตัวนี้ นี่นี่ นี่มากินตัวนี้ กินตัวนี้ กินตัวนี้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
นี่กินตัวนี้
ตอนขั้นตอนต่อไปก็ตักใส่จานค่ะ ตำยามคำเนาะมันเลี้ยวบ่เห็นหู พี่น้องคะพี่น้องขา สุดยอดค่ะสุดยอด เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สุดยอดค่ะสุดยอด ดีจ้ามาอยู่มุมแจงเนาะค่ะมันจะเป็นประมาณนี้ค่ะ กินกับใบผักค่ะ ใบผักบัวค่ะที่ปลูกเองนะคะ สาธิตการกินค่ะ ค่ะ ขอของเนี่ย จะกำเนี่ย พี่น้อง ใช่
<laughs> เพียงน้ำลายอือน้ำลายอือกอยู่ บ่ล่ะ เห็นเขากินตำ
แซ่บหลายค่ะแซ่บหลาย
อันนั้น
ขออีกหนึ่งคำนะ โอเคค่ะ หาจังเด็กอะ อย่าลืมฝากติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อค่ะเด้อบ๊ายบายค่ะ